ปลานี่ฝนตกไหม ปลานี่ฝนตกจาน พัทลุงน้ำท่วมแล้วไหม เกาะพะงันน้ำเริ่มเข้าบ้าน ปลาหนูฝนตกไหม ปลานี่ฝนตกจาน พัทลุงน้ำท่วมแล้วไหม บ้านเราพะงันน้ำท่วมบ้าน สงสารพี่น้องที่กรีดยางนะครับ ฝนตก ฝนตกไม่ได้ตัด พออีตัด อีตัดฝนก็ตก ถ้ายำแล้วหลับไม่ใช่ขี้งก มันตกได้ตกดี ค่าแชร์ไม่เบี้ยจ่าย ค่าสารไม่มีเบี้ยที ไอ้ยะ ค่าไฟก็มาถึงพอดี เจ็บหัวจีไม่มีเบี้ยจ่าย จ่าย แต่ปลาหนูฝนตกไหม ชุมพรนี่น้ำท่วมจาน นครน้ำลดแล้วไหม พัทลุงนี่น้ำเริ่มเข้าบ้าน โอ้ย พอได้ตัด ได้ตัดยางราคาตก โลหะออกจากมันเจ็บหัวจี ว่าอยากได้ราคาดีๆ มันบอกไปขายที่ดาวอังคาร และวันนี้กูก็เป็นนาย นายกที่มาร่วมกับฝ่ายค้าน อ้าย กูเห็นแล้วกูก็แสนรำคาญ ก็ฝ่ายค้านรัฐบาล เย็ดแม่มันเย็ด มันให้เราไปขุดโคลน เวร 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 ไอ้หัวดอ เวร เวร ไอ้หัวดอ เวรตั้งแต่พ่อมันแหละ อีหัวดอ ไอ้หัวดอ นครฝนตกไหม พัทลุงฝนตกจาน สงขลาน้ำท่วมแล้วไหม ได้ข่าวชุมพรนี่น้ำเข้าบ้าน นครฝนตกไหม แล้งแล้วไหม พัทลุงนี่น้ำเข้าบ้าน สตูลน้ำท่วมแล้วไหม พัทลุงนี่น้ำท่วมบ้าน แปลม พี่น้องไปขายโคลนกันนะ มาอยู่ใบไหม มึงรับซื้อ กูได้ไปขุดโคลน วีดนะ